ใช้ AI สร้างรูปติดบัตรได้ง่ายๆ แถมใช้ฟรีด้วย แค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ง่ายๆ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ใช้ AI สร้างรูปติดบัตรได้ง่ายๆ ไปที่แอป Lemon 8 นะครับ ใครยังไม่มีให้ไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นพิมพ์ค้นหา Photo Studio นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดไปที่ Photo Studio นะครับ กดสร้างรูปภาพใหม่ครับ ตรงนี้จะมีแม่แบบให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ชอบแม่แบบแบบไหนก็ให้เลือกแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแม่แบบนี้นะครับ สร้างรูปติดบัตรนะครับ มากกว่า 8 ลุคอันนี้เดี๋ยวลองกดเข้าไปสร้างกันเลยนะครับ กดอนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงแบบจำกัดหรืออนุญาตทั้งหมดก็ได้นะครับ ผมจะกดเลือกอนุญาตทั้งหมดนะครับ กดรับทราบครับ เราสามารถถ่ายรูปขึ้นมาใหม่หรือเราจะเลือกรูปภาพที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ แบบหน้าตรงแบบนี้ ถ้าเราใช้กล้องถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปขึ้นมาใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ AI ก็นำภาพหน้าตรงของเรามาทำเป็นรูปติดบัตรให้เรา 8 คอลเลกชันด้วยกันนะครับ ชอบแบบไหนเราก็เลือกดาวน์โหลดรูปแบบนั้นไปใช้งานได้เลยนะครับ และที่สำคัญนอกจากรูปติดบัตรแล้ว ยังมีลุคอื่นๆ ให้เราใช้งานได้อีกด้วยนะครับ จะเป็นรูปสวยๆ เท่ๆ หรือสไตล์เกาหลีก็มีนะครับ ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ใช้งานง่ายมากแถมฟรีอีกต่างหากนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ